เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับ คลิปนี้เป็น Honda Civic นะครับปี เก้าแปด เครื่องดีเกียร์ดีนะครับขับทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ภาษีกุมภาหกหกเลยนะครับกุมภาหกหกเล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับช่วงล่างดีแอร์เย็นครับแบตเตอรี่ใหม่เป็นเครื่องคาบูครับคันนี้ สีสวยเดิมน้ำมันล้วนรถขับดีครับเป็นเกียร์ออโต้ ครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานภายในก็สะอาดครับเป็นเบาะหนัง พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ทรงสวยครับคันนี้สีสันก็ตามรูปนี้เลยครับ ก็เดิมๆครับ สีเงาๆก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตามอายุตามการใช้งานนะครับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ Honda Civic ปี เก้าแปด นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ